คุณคิดว่าเงินสำคัญไหม ก่อนที่จะตอบลองฟังสิ่งที่ T. Harv Eker เล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เขาเล่าว่าใครบอกว่าเงินไม่สำคัญ คนที่พูดพวกนั้นมักจะไม่มีเงิน และพวกเขาก็มักจะอ้างต่อไปว่า เงินไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพหรอก เงินไม่สำคัญเท่ากับความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีหรอก และเงินก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับความสุขหรอก แต่ทีฮาร์ฟเอเคอร์บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นมันก็สำคัญกับชีวิตของเราทั้งหมด ทีฮาร์ฟถามต่อไปว่าระหว่างสมองกับหัวใจอะไรสำคัญกับคุณที่สุด และระหว่างแขนกับขาอะไรสำคัญกับคุณที่สุด หรือว่าระหว่างดวงตากับหูอะไรสำคัญกับคุณที่สุด ถ้าจะให้คุณเลือกเหลือเอาไว้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกอะไรคำตอบมันก็คงจะตอบได้ยากถูกต้องไหมครับ เพราะว่าทั้งหมดนั้นมันก็สำคัญกับชีวิตของเราทั้งหมดเลย เรื่องเงินก็เหมือนกัน มันก็สำคัญ สุขภาพก็สำคัญ ความสัมพันธ์ความรักก็สำคัญ และความสุขก็สำคัญเช่นกันสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนั้น ผมต้องบอกเลยว่าการมีเงินนั้นจะทำให้เรื่องอื่นๆในชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลย จะทำให้เรามีสุขภาพ ความรัก ความสัมพันธ์ และก็ความสุขได้ง่ายขึ้นมากๆเลย คุณจะทำอย่างไรถ้าพ่อแม่ของคุณป่วย แต่คุณไม่มีเงินรักษา คุณจะทำยังไง ถ้าคุณอยากจะให้ลูกมีการศึกษาที่ดี แต่คุณไม่มีเงินส่งเขาไปโรงเรียน คุณจะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ อยากจะไปเที่ยวรอบโลกให้ได้สักครั้งได้หรือเปล่า ถ้าในวันนี้คุณยังไม่มีเงินพอจะซื้อข้าวกินเลย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเลือกเลยระหว่างเงินกับเรื่องอื่น เพราะทุกเรื่องมันก็สำคัญในชีวิตของคุณเหมือนกัน เหมือนกับผมบอกคุณว่าถ้าคุณต้องตัดแขนหรือตัดขาให้คุณเลือกเหลือไว้หนึ่งอย่าง คุณจะเหลืออะไรเอาไว้ มันก็เลือกได้ยากถูกต้องไหมฮะ เพราะมันก็สำคัญกับคุณทั้งคู่ ทั้งแขนและก็ขา ทีฮาร์ฟยังทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่า แม้ความรักจะช่วยให้โลกนี้สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณอิ่มท้องได้ และสุดท้ายนี้ในความคิดของคุณ คุณมองเงินว่าอย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ